สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายสวนผลไม้เนื้อที่หนึ่งไร่ ตั้งอยู่ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าจากถนนโยธาธิการเพชรบูรณ์เป็นถนนลาดยางเข้ามาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลยค่ะ ติดทางสาธารณะถึง สาม ด้านด้วยกัน ด้านหน้าของที่ดินเป็นด้านยาว ประมาณ แปดสิบ เมตร ทางเข้าที่ดินเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ยังเป็นถนนดินลูกรังค่ะระดับของที่ดินจะสูงกว่าระดับทางสาธารณะเยอะพอสมควรค่ะ เขตนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม ไฟฟ้าต้องเดินเสามาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ มีระบบน้ำประปาเรียบร้อยค่ะ ภายในที่ดินมีปลูกผลไม้หลากหลายชนิด ที่ดินแปลงนี้เราถ่ายทำไว้ประมาณ สาม ปีได้แล้วนะคะ ซึ่งปัจจุบันต้นผลไม้ที่เราเห็นในวิดีโอนี้จะต้นใหญ่กว่าในวิดีโอเยอะเลยค่ะต้นผลไม้หลากหลายสายพันธุ์เป็นพันธุ์แท้พันธุ์ดี โดยคัดสรรพันธุ์ผลไม้หลากหลายมากๆ อาทิเช่นต้นอะโวคาโดสองสายพันธุ์ มีต้นมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยสายพันธุ์แท้จากบ้านแพ้ว น้ำมะพร้าวจะหวานและหอมกลิ่นเหมือนใบเตยค่ะ มีต้นมะพร้าวกะทิเตี้ยน้ำหอม ต้นโกโก้ ต้นมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์สิบสองต้น อาทิเช่นต้นมะม่วงอกร่องทอง ต้นมะม่วงขุนศรี มะม่วงโชคอนันต์ มะม่วงแก้วโบราณ มะม่วงแก้วขมิ้น มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงน้ำดอกไม้มัน ส้มโอทับทิมสยาม ส้มโอขาวน้ำผึ้ง ส้มโอขาวแตงกวา มีต้นขนุนไร้เมล็ด ไร้ยาง ต้นขนุนพันแดงสุริยา ต้นขนุนพันทองประเสริฐ ต้นขนุนทวายปีเดียว ต้นมะขามเทศมันสีชมพู ฝรั่งกิมจู ฝรั่งทับทิม ฝรั่งแดงแตงโม ละมุดกระสายมาเล ละมุดอินเดีย ต้นอินทผลัมพันบาฮี ทานผลสด ส้มโอ สายน้ำผึ้ง ฝรั่งทับทิมสยาม มีต้นน้อยนาปลูกไว้หลายสิบต้นค่ะยังมีกล้วยเล็บมือนาง กล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า ต้นมะละกอแขกดำ ต้นมะละกอฮอลแลนด์ ตะขบยักษ์ ไร้หนาม มีต้นมะนาวพันทูลเกล้าและต้นมะนาวแป้นพิจิตร มะไฟชมพู่ มะปรางมะยงชิด ลูกพลับจีน ลิ้นจี่นครพนม และยังมีทุเรียนหมอนทองอยู่สามต้น มีพืชผักพื้นบ้านปลูกไว้ริมรั้ว ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจเป็นรั้วธรรมชาติไว้โดยรอบค่ะ ยังมีต้นไผ่บงหวาน มีบ้านพักหนึ่งหลังที่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยค่ะ และมีหนึ่งห้องน้ำ ภายในที่ดินยังมีสระน้ำขนาดเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวา ในน้ำก็ยังมีปลาหลากหลายสายพันธุ์ที่ปล่อยไว้เป็นปลากินพืชนะคะ ทำเลที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้ก็ดีเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านโดยรอบ และยังใกล้ตลาดธนาคารสถานีตำรวจสถานีอนามัย ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อประมาณ สอง กิโลเศษๆค่ะ ใกล้ศูนย์ราชการประจำตำบล หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ไม่ไกลจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ โรงพยาบาลและศูนย์ราชการประจำจังหวัดประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ทั้งหมดนี้เจ้าของเสนอขายในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท อากาศดีปลอดโปร่งเงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อน มีผลไม้พร้อมทานเป็นผลไม้สายพันธุ์แท้หายาก เขตนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม เหมาะสำหรับเป็นบ้านพักยามเกษียณ บ้านสวนสำหรับครอบครัว สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ